มันฮ้อนบ่เนี่ย
เหมือน
บ่
เหมือนสัตว์โบราณอะ สมัยก่อนเขาเรียกว่าอะไรอะ ดึกดำบรรพ์อะไรเงี้ย
ต้องได้ต้มน้ำลวกต่างหากอีกนะ น้ำหมูลวกไปมันเบิดแล้ว ลวกกุ้งสะเดิด อันนี้ไปไว้ด้วยไหมเบน
ไปกินกับเขาไว้อย่างเขาได้ ไม่ค่อนใส่หัวเขา
ตำระเบิดนะจ๊ะ
กำลังมกมุ่นไป เออ เอามันครบ เอามันนานเนี่ย กูเห็นน่ะ เอามาเสีย
เออ ทำไมไม่เปิดพัดลมคะ เปิดพัดลมมาเด้อ เปิดให้เพิ่นแล้วเพิ่นดับ
หนาวสิ
จ้ะ
ทำไมครกใกล้จังเลยเนี่ย
จัก มันรู้มันตูดมันเลยเนี่ย
ปกติ
เออ เก่ง คนบ่เข้าใจก็สิว่า ขายของส่ำนี้ก็วุ่นวายเนาะ ดูท่าจะวุ่นวาย ดูท่าจะลนลาน ที่เพิ่นสั่งบ่แม่นน้อยๆ เนาะ แต่ละโตเพิ่นสั่งแต่ว่าเป็น 20 อย่างพุ้นเนาะ มันก็ต้องวุ่นวายล่ะ อันนี้คือครัวขายดีนะคะ จะบอกให้ทุกคนรู้
บอกไปเลย
บอกก็แล้ว ถ้าครัวขายบ่ดีน่ะ ขายอันเดียวมันก็บ่วุ่นวาย อันนี้ แต่ละโต๊ะเพิ่นสั่งเป็น 20 อย่าง มันก็ต้องวุ่นวายน่ะ แม่ครัวสองคนสามคนมันก็ต้องย่างสวนกันอยู่แล้ว คุณต้องเข้าใจสิคะ บ่ ถ้าอ่านคอมเมนต์เห็นเราก็ต้องตอบนะคะ อันนี้คือเราตอบด้วยว่าให้เข้าใจน่ะ
เออ เราทำ
หนึ่ง คนเดียวนะ ถ้าคนเดียวหรือเดี๋ยวนี้ยังมีแม่บ้านทำช่วยไง ตำระเบิด อุ้ย ตำเลิดบูด ตำเหลา ตำป่า ตำธรรมดา ตำไทย แล้วอะไรอ่ะ มันจะไม่วุ่นวายได้ยังไงล่ะ เนาะ เห็นบ่ เพิ่นบ่ มีคนคอมเมนต์มาว่า ขายของน่ะวุ่นวายจังเลย ซั่น บ่วุ่นวายจังได๋ เพิ่นมาแต่ละตัวเพิ่นสั่งเป็น 20 พุ้นซั่นดอก เออ นั่นเห็นบ่ เอฟซีเฮาว่าน่ะเก่ง
ว่ายังไงนะ
บ่อยากเบิ่งกะรูดหนีโลดว่าซั่นเพิ่นว่า จะเป็นดีคัก เอฟซีเพิ่นมาฮอด ตั้งแต่หมอเพิ่นยังมาฮอดพี้ เพิ่นกินว่าซั่นแซ่บว่าซั่น น้ำยาขี้ไก่กลืนนะคุณหมอเนาะ เห็นบ่ เอฟซีเพิ่นมาถึงหม่องเนี่ย ใช่ คนที่ไม่มาถึงนะ เขาไม่รู้ว่าเขาสั่งแบบไหนแบบไหน จังซี่แม่เก่ง พอแม่อ่านคอมเมนต์เห็นเนาะ โอ้ย มันก็วุ่นวายล่ะ ก็ยังว่า เราขายของดีเนาะ มันก็วุ่นวายล่ะ ขายบ่ดีนั่งเกาหีเกาเตด แม่ก็ยังว่าดี อันนี้เพิ่นสั่งแต่ละโต๊ะน่ะ ตำคือมันมีทุกตำนะคะ
เออ มีทุกตำนะครับ
มีทุกตำนะคะ
ทั้งตำทั้งยำเนาะ
เออ ทั้งยำก็มี แล้วมันจะไม่วุ่นวายยังไงล่ะ เฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันทันเพิ่นน่ะ อุ๊ย อันนี้ตำเลิศบูดนะจ๊ะ สัตว์ตัวมันก็หลงสัตว์ตัว พูดอ่ะ ดูรอบข้าง ถ่ายรอบให้คนดูซิว่าคนเยอะแค่ไหน อันนี้ออกไปแบบเป็นขบวนออกไปแล้วหนึ่งขบวนนะคะ อันนี้ก็มาอีกนะคะ เออ อีหยังบุว่าบ่ถืก ถ้าบ่เข้าใจก็นั่งตึกงึบอยู่หั่นล่ะ ให้เข้าใจคน ให้เข้าโลก ให้เข้าใจโลกกว้างนี่คนน่ะ นั่งแต่เข้าใจเจ้าของอยู่หั่นผู้เดียวมันบ่ได้หรอกค่ะ เราต้องเข้าใจคนอื่นมั่ง เห็นบ่เพิ่นสั่ง ทั้งตำทั้งยำ ตำหมดทุกตำแล้วก็ยำอีกด้วย แล้วก็ตำเหลาทีเนี้ย มันก็ต้องวุ่นวายแหละคนน่ะ บ่แม่นตำทีเดียวแล้วโลด คือพวกเจ้าเนาะ อันนี้เพิ่นเบิดมื้อเบิดค่ำเนาะ ต่อไปตำเหลานะจ๊ะ